มาถึงตรงนี้ก็คือหาดลู่ลม
ห้องน้ำขวามือนะครับร้านค้าขวามือนะครับ โอเคครับลงได้เลยครับ ติดต่อกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับใครต้องการเช่าเตียงเข้าไปรู้เสือหรือทำกิจกรรมนะครับฝั่งนู้นได้เลย
ครับ นะ
ได้เลยนะครับ
ตรงนี้ก็มาถึงแล้ว
ห้องน้ำฟรีเข้าได้เลยเช่าเตียงเข้าไปตัวละสามสิบบาทนะครับเสือยี่สิบบาท วันนี้น้ำใสนะครับชูชีพหยิบฟรีได้เลยนะครับเด็กๆเล่นน้ำผู้ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวปะ
ชูชีพห้องน้ำนะครับเข้าได้เลย เอาสี่คนนู่นเลยเตียง ถ่ายรูปก่อน
หาดลูกลม นะครับ
ฮะ อ่าโอเค
ตรงนั้นหาดอะไรนะครับคุณนะ ไอ้เกาะอะไรนะ
อันนั้นเกาะปลาหมึกครับ
เกาะปลาหมึกเกาะเล็กๆนี่คือเกาะปลาหมึก
อ่าอันนั้นเกาะขามโน่น
นะฮะเกาะปลาหมึก
ขามนี่เกาะปลาหมึกจุดที่เราดำน้ำ
เกาะเล็กๆนี่คือเกาะปลาหมึกนะฮะ
หาดลูกลมยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาใหม่นะครับกิจกรรมดำน้ำหาดลูกลมครับจะเริ่มสิบโมงเช้านะครับ
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือเกาะปลาหมึก ตรงโน้น เกาะขาม
สำหรับค่าบริการต่างๆนะครับดำน้ำท่านละสิบบาทครับ
เรามาถึงตรงนี้เกาะแสมสารหาดลูกลม
เตียงนะครับเตียงครับเตียงชายหาดนะครับตัวละสามสิบครับ โต๊ะแล้วก็ล็อกเกอร์ครับอย่างละยี่สิบนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจทำกิจกรรมนะครับ ให้มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ
นะ เรามาถึงตรง ทะเลตรงนี้แล้วนี่มองลงไปข้างล่างเนี่ยนะฮะข้างหน้าเราเนี่ย สวยงามมากน้ำนี่เขียวเลยนะออกสีครามเลยละสวยจริงๆน่าลงเล่นเลย แล้วก็ตรงที่เรามองเห็นไกลลิบๆเนี่ยมันจะมีเรือของเจ้าหน้าที่พาเราไปเที่ยวที่ตรงนู้นไปดำน้ำกันนะฮะดูปลา การที่ไปเที่ยวตรงแสมสารนะจุดนี้เนี่ยเป็นการควบคุมดูแลโดยเจ้าหน้าที่ทหารนะฮะเป็นเขตหวงห้ามคือเขตของทหารการที่จะไปดำน้ำก็ควบคุมดูแลโดยทหารเรือนะ เป็นเขตจำเพาะเลยจริงๆแล้วก็มีความสวยงาม เมื่อเราเล่นน้ำทั้งวันมาแล้วเนี่ย เต็มอิ่มจุใจเลยล่ะก็ต้องถึงเวลาที่จะเดินทางกลับแล้วพอบ่ายคล้อยแล้ว นะฮะ ก็ต้องปิดเพราะว่าเป็นสถานที่ราชการ นะฮะ ก็เป็นความสวยงามอีกหนึ่งบรรยากาศที่ท้องทะเลแสมสาร นะในบริเวณรอบๆที่เราไปที่มองเห็นตั้งแต่ ที่มองออกไปข้างนอกตรงทะเลตรงนู้นเลยไกลๆตามสายตานะฮะตอนช่วงของต้นๆที่เราเห็นนั่นก็คือเป็นเกาะแก่งต่างๆนะก็จะมีเรือของเอกชน พาไปเที่ยวแต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะ มีมากอยู่นิดนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับของทหารมันก็คือในเรื่องของความปลอดภัย เราก็สบายใจกว่าที่เราจะมาเที่ยวในจุดนี้ นะ เราก็ต้องเดินทางกลับแล้ว นะฮะ เพราะว่าเรามาตั้งแต่วันก่อนแล้ว วันนี้ก็คงจะ หมดเวลา ที่จะท่องเที่ยวกันแล้ว นะในโอกาสต่อๆไปเราก็คงจะมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งในแสมสารนะว่าเป็นทะเลที่สวยงามก็คงจะไปเกาะอื่นๆที่มีความสวยงามเหมือนกัน ตอนนี้นั่งรถออกมาเพื่อที่จะไปลงเรือนี่ก็ลมเย็นสบายนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงของ ลมเย็นๆเลย เราลงรถมาแล้วนี่เราก็ เดินทางเพื่อที่จะลงเรือ นะฮะ เรือก็ออกเป็นช่วงเวลาก็ควบคุมโดย เจ้าหน้าที่อีกนะนะฮะเพราะว่าก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทหารเรือที่ควบคุม เรือนะฮะวันที่เรามาวันนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่เยอะเหมือนกัน นะฮะ มองไปตรงไหนของตรงแสมสารนี่ก็มีแต่ความสวยงามนะมันเป็นบรรยากาศที่น่าเที่ยว ถึงจะร้อนยังไงก็ตามทะเลก็ยังมีความงดงามเสมอน่าเที่ยวเสมอ มองลงไปท้องทะเลนี่ก็เห็นจะเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยนะเห็นอยู่ไหมฮะนะ นะมองด้วยสายตานี่จะชัดเจนมากมันมีความสวยงามจริงๆธรรมชาตินี่มันทุกๆอย่างนะ เป็นบรรยากาศที่ดีมาก เนาะถ้าใครมีโอกาสและมีเวลา ก็ไปเที่ยวกันที่แสมสาร ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชมขอบคุณครับ